มีหยังกินกันเนี่ยส่วนน้องขี่มอไซค์ออกมา
ไปเช้าใช่ไหม เดินทางเช้าเหรอ
ตีสามตีสี่
เบิ่งไปอั่นมื้อวานนี้ว่าสิอั่นไปสระผมว่าซั้นได้เฮ็ดเล็บบ่ได้สระฮอดผม
เพราะว่าคืนได้ไปดูไหมอ๋อไม่
เพชรลำเพลินเหรอคะ
ไปดูหนัง
เพชรลำเพลินเหรอ
ผีหยด
เครียด
เขาไปดูธี่หยดมาแล้วจ้า
อีหลีบ่คะ
ฮะ ไปดูมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูอันนี้หนูลง
สนุกมาก พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้ก็ไปดู
ไม่ไปค่ะ หนูย่านหนังผีแหม ต้องมีพี่นุกเกอร์กับพี่เก่งไปอยู่ข้าง
เป็นตายานก็ผี
ไปไปถามพี่อามเด้อ
กรีดทั้งเรื่องเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย
พี่ห้อง พี่กรี๊ดอยู่แล้วอันตั้งแต่อันหนังเริ่ม
ๆอีหลีบ่
เออ
เออ
มีแต่เสียงผู้เดียว
หนูย่าน
เขาใส่ตื่นอย่างเนี้ย
ค่าตั๋วร้อยสี่สิบได้ดูอยู่ประมาณสี่สิบบาท
แม่มาแล้วเหรอ เขาใส่แม่มาแล้ว
นอกนั้นเอาผ้าปิดตา
มาแล้วค่ะมา ไป
ต้องบล็อกกันเนาะมันจะได้แบบสักที
พี่ตังรู้ไหมวันนี้
หลังจาก ว่า
งานที่ศรีสะเกษเป็นแม่ฮักเอ๊ะเพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้
วันเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แม่จุฬาลักษณ์
เออ
ไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์พี่ๆก็ได้
อุ้ยอย่าใช้คำว่า
ตื่น
แม่บอกว่า
ไม่แน่
เต้น
เปิดตัววันแรกที่บ้านแม่ขอเต็มขอจัดเต็มนะคะ
แน่หน่อยว่าสิ แน่หน่อย
ฮะอย่าอย่าอย่าอาจจะต้อง
แน่หน่อย
แน่หน่อย
แม่จุฬาลักษณ์
มันใส่สูทนี่คือแม่มันนี่
แม่มาผู้ชาย
ไหน ชุดไหน
ผู้ใดท่วงแล้ววะ
เอาเอาหลบ
บ่คือดอกกล้อง
ครูเตยคือแม่มา
แล้วมักชอบ
อืมคือครูภาษาอังกฤษอยู่
บ่คือดอกคู่คู่อนามัย
เออ คือหมออนามัยอยู่
เหมือนครูอนุบาลอะครูสอนเด็กอนุบาล
คือหมออนามัย
ครูเตย
เออ
พ่อยายเก็บของอีกดี
ใกล้แล้วเย้ใกล้ถึงความฝันแล้วอีกสามนาที
ได้อยู่ ไป
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนค่อยกลับ
คลิปนี้ไม่นานนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปส
นะคะ
เอาวะเนี่ยเอาวะเนี่ย
ั้น ๆพอ เอาไว้เป็นออเดอร์พรุ่งนี้เรามี
ใช่ค่ะ ออเดอร์ออเดอร์
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเลยเหรอคะ
เจ็ดโมงเช้าไง
เจ็ดโมง
คณะเจ็ดโมงเช้านิวเจนบล็อกเวทีอะไรไม่รู้
เจ็ดโมงไงนิวเจน
บล็อกเวที เพราะว่าเรามีเซอร์ไพรส์
โอเค
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย ไว้เจอกัน
บ๊ายบาย ฝากติดตามช่องพี่นุกเกอร์พี่ตัง
หน้างาน โอเค
ผู้ใดว่าหอยผู้นั้นเสีย
เราจะถ่ายนกกับคุณไปเดินขับรถ